ฟักทองนะครับคือหนึ่งในผลไม้ที่มีประโยชน์มากมายและเป็นเมนูยอดฮิตของผู้ที่กำลังควบคุมหรือลดน้ำหนัก สาเหตุเป็นเพราะอะไร เรามีคำตอบให้คุณในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน หลายคนอาจสับสนนะครับว่าฟักทองสรุปแล้วเป็นผักหรือผลไม้กันแน่ เพราะสามารถเป็นได้ทั้งอาหารหวาน อาหารคาว และของว่าง แต่คำตอบคือในทางพฤกษศาสตร์นะครับ ระบุไว้ชัดเจนว่าเป็นผลไม้ฟักทองมีสารอาหารที่มีประโยชน์สูง โดยเฉพาะเส้นใยอาหาร และให้พลังงานแคลอรี่ที่ต่ำมาก จึงเหมาะที่จะเป็นอาหารลดน้ำหนัก หลายคนอาจจะใช้กินแทนข้าวหรือแป้งนะครับ ในบางมื้อ เพราะมันจะช่วยให้อิ่มท้องนาน แน่นอนครับว่าเมนูที่เราควรกินคือฟักทองนึ่ง ฟักทองต้ม ฟักทองปิ้ง และซุปฟักทอง เพราะเมนูเหล่านี้จะมีแค่ฟักทองอย่างเดียว ทำให้เราไม่อ้วนจากสิ่งปรุงแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกะทิและน้ำตาลเป็นต้น สารอาหารที่มีประโยชน์ในฟักทองนะครับ ฟักทองเป็นผลไม้ที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงเพราะว่าฟักทองให้พลังงานแคลอรี่ที่ต่ำ แต่มีสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย ฟักทองดิบนะครับ หนึ่งร้อย กรัมจะให้พลังงานและสารอาหารดังนี้ครับ ให้พลังงาน ยี่สิบหก แคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต เจ็ด กรัม โปรตีน หนึ่ง กรัม ไขมัน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม และฟักทองยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก มีวิตามิน ซี มีวิตามิน อี ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียมธาตุโซเดียม ธาตุแมงกานีส ธาตุเหล็ก และซิงค์ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับฟักทองกันให้มากกว่าเดิมดีกว่านะครับ ปกติฟักทองนะครับ เมื่อแก่จัดจะมีสีเหลืองอมส้ม เป็นพืชมีเถา ปลูกได้ทั่วไปทั้งในเขตร้อนและเขตหนาว เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกา และแพร่กระจายไปทั่วโลก ฟักทองแบ่งออกเป็นสองตระกูลหลักๆครับ ตระกูลแรกก็คือตระกูลฟักทองอเมริกัน หรือที่เรียกว่าพัมคิน ผลใหญ่ เนื้อยุ่ย และตระกูลสควอชครับ ซึ่งได้แก่ฟักทองไทยและฟักทองญี่ปุ่นโดยฟักทองไทยนั้นนะครับ ผิวของผลขณะยังอ่อนจะเป็นสีเขียว เมื่อแก่แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสลับเขียว ผิวมีลักษณะขรุขระเล็กน้อย เปลือกจะแข็ง เนื้อด้านในเป็นสีเหลือง พร้อมด้วยเมล็ดสีขาวแบนๆ มาดูสิบประโยชน์ของฟักทองกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยบำรุงและรักษาสายตาครับ ข้อที่สอง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็ง ข้อที่สาม บำรุงผิวพรรณให้เต่งตึง ชุ่มชื่น ชะลอรอยเหี่ยวย่น ข้อที่สี่ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อที่ห้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวานครับ ข้อที่หก ไขมันน้อย น้ำตาลน้อย กากใยอาหารสูง พลังงานต่ำ จึงเป็นอาหารที่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนัก ข้อที่เจ็ด ป้องกันโรคหลอดเลือดและหัวใจ ข้อที่แปดครับ ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานอย่างเป็นปกติ จากกากใยอาหารที่มีอยู่สูง ข้อที่เก้าครับ ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สิบ ป้องกันเกิดโรคนิ่วเป็นยังไงกันบ้างครับ ประโยชน์และสรรพคุณของฟักทอง แถมด้วยเกร็ดความรู้เล็กๆ ที่กินดีอยู่ดี เอามาพูดให้ฟังกันในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ